สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ Channel The Moof นะครับ ใครที่ดูจบแล้วก็มารวมกันทางนี้ได้นะ ส่วนคุณผู้ชมที่ยังไม่ได้ดูก็ข้ามไปก่อน เพราะผมอาจจะมีพูดถึงเนื้อเรื่องด้วยบางส่วนครับ เอาล่ะ Zack Snyder Justice League เป็นภาพยนตร์ที่เอา Justice League จาก ดี ซี Extended Universe มาตัดใหม่ และเพิ่มซีนบางซีนเข้าไปเพื่อให้เป็นไปในแนวทางที่ผู้กำกับที่ตั้งต้นโปรเจกต์นี้ขึ้นมาโดย Zack Snyder ตัวภาพยนตร์จะเล่าเหตุการณ์ต่อจาก Batman versus Superman หลังจากที่โลกได้สูญเสีย Superman ไปแล้ว การจากไปของเขานั้นส่งผลกระทบไปทั่วโลก ซึ่งมันได้นำไปสู่เรื่องราวของตำนานการสู้รบเมื่อครั้งบรรพกาลที่โลกเคยถูกรุกรานจากวายร้ายคนหนึ่ง ความเชื่อมโยงกับไอเทมต่างดาวที่เรารู้จักกันในนาม Mother Box และการรวมทีมซูเปอร์ฮีโร่ของแบทแมนเพื่อปกป้องโลกจากหายนะครั้งใหม่ ทั้งหมดคือสิ่งที่เราจะได้คำตอบจากภาพยนตร์เรื่องนี้กันแบบเข้าใจง่ายๆ และก็เป็นรูปธรรมที่ชัดเจนสักทีครับ Zack Snyder's Justice League นั้นมีความยาว สี่ ชั่วโมงนะครับ โดยตัวเนื้อเรื่องได้แบ่งสัดส่วนออกเป็น เจ็ด act ด้วยกัน แต่ละตอนก็จะมีชื่อตอนและก็มีประเด็นสำคัญที่ถูกเรียบเรียงเอาไว้ให้แล้ว นั่นทำให้คุณผู้ชมสามารถดูแบบซีรีส์ได้เลย ทว่ามันจะอดไม่ได้หรอกครับ เพราะว่าตัวเนื้อเรื่องนั้นน่าติดตามจนอดใจไม่ดูต่อไม่ได้จริงๆเรื่องราวตั้งแต่ต้นจนจบที่แม้จะยาวมากๆเมื่อเทียบกับความเป็นหนัง แต่ผมกลับไม่รู้สึกง่วงเลยนะครับ คือแต่ละ episode นั้นมีประเด็นให้ตื่นเต้นแล้วก็อยากรู้ว่าจะเป็นยังไงตลอดเวลา อาจจะด้วยความโชคดีของผมที่ดูหนังเวอร์ชั่นเก่ามาแล้วจำเนื้อเรื่องได้น้อยมากๆ คือจำได้ไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ แน่นอนครับ มันจึงเหมือนทำให้ผมได้ดูหนังที่ไม่เคยดูมาก่อนเลยนั่นเอง ความดีงามอีกข้อหนึ่งก็คือการเล่าที่มาที่ไปไม่สั้นและก็ไม่ยาวจนเกินไปครับ แต่ว่าที่สำคัญที่สุดก็คือมันทำให้เราเข้าใจสักทีว่าใครเป็นใครมาจากไหน แม้จะไม่ได้ลงรายละเอียดเยอะแต่มันก็ทำให้เราอินกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นได้มากเลย การลำดับเรื่องที่ทำออกมาดีดูแล้วคล้อยตามไปเรื่อยๆ อีกทั้งเราจะได้รู้ทาง backstory บางอย่างของจักรวาล ดี ซี ที่จะเป็นรากฐานเปิดจักรวาลให้กับ comic เรื่องนี้ให้กลายเป็นภาพยนตร์หรือว่าซีรีส์ในอนาคตนะครับ รวมทั้งความเชื่อมโยงที่จะต่อไปยังหนังของตัวเอกคนนั้นๆอีกด้วยทั้ง Aquaman และก็ Wonder Woman ครับ นอกจากนั้นเกี่ยวกับการปรากฏตัวของโจ๊กเกอร์ใน trailer ผมก็มองว่าฉากนี้จะเป็นตัวชี้ชะตาเกี่ยวกับความเป็นไปได้ของ ดี ซี Extended Universe อีกมากมายเลยด้วย ทว่ามันได้บอกเรื่องราวแบบไหนอันนี้คุณผู้ชมต้องไปดูด้วยตัวเองนะครับ ในด้านของคะแนนรีวิวที่ผมหามาได้ณวันที่ทำวิดีโอตอนนี้นะครับ คะแนนของ Zack Snyder Justice League จาก ไอ เอ็ม ดี บี นั้นได้ แปดจุดห้า เต็ม สิบ จากคนโหวต เจ็ดหมื่นหกพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด คน และคะแนนจาก Rotten Tomato ฝั่ง Reviewer ให้ เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ จากค่าเฉลี่ยของ สองร้อยหก สำนัก และ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ จากฝั่งคนดูทั่วไปมากกว่า หนึ่งหมื่น คน ทีนี้ในส่วนของความคิดเห็นของ The Moof ผมก็ขออนุญาตเล่าเป็นในฝั่งที่ชอบกับที่เป็นข้อสังเกตนะครับ จุดที่ชอบข้อแรกก็คือ Zack Snyder Justice League เป็นภาพยนตร์ สี่ ชั่วโมงที่ดูสนุกและก็น่าติดตามอยู่ตลอดเวลา มีความ dark และก็จริงจังของเนื้อเรื่องอยู่ก็จริงนะครับ แต่ก็มีมุกตลกแบบเบาๆแทรกมาด้วย โดยเฉพาะมุกรูปหล่อพ่อรวยของบรูซเวนที่ใช้กี่ทีก็ยังขำ เหตุผลมันคงเป็นเพราะว่าเมื่อหนังมันตึงแล้วก็ดึงเราให้สู่ความจริงจัง พอพี่แกจะเล่นเอาฮา มันก็เลยยิ้มได้มากกว่าปกตินั่นเองครับ
What are your superpowers again? I'm rich.
จุดที่สองที่ผมชอบก็คือความ balance ของบทฮีโร่แต่ละคนที่มีสัดส่วนกำลังพอดี แต่ถ้าจะให้เลือกว่าใครเด่นน้อยที่สุดเมื่อเทียบกันผมว่าน่าจะเป็นอควาแมนครับ ซึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าเขามีหนังเดี่ยวของตัวเองที่เด่นมากๆอยู่แล้วก็ได้ผนวกกับ character ที่กลางๆของเขานะครับ บางทีเขาก็ดูดุดิบเถื่อน แต่ว่าบางทีก็อบอุ่นเฮฮา ซึ่งแตกต่างจากสมาชิกที่เหลือที่มีภาพลักษณ์ของตัวเองที่ชัดเจนกว่านี้ ไหนจะเป็นพลังของเขาที่จะโดดเด่นมากๆเมื่ออยู่ใต้น้ำ แต่ว่าตัวเนื้อเรื่องของ Zack Snyder Justice League นั้นจะอยู่บนบกซะส่วนใหญ่ จุดที่สามที่ชอบก็คือฉากสู้อลังการทุกฉากจริงๆนะครับ อันนี้ยกให้เลยทำดีมาก คือมันตั้งแต่องก์แรกเลยนะครับ ทั้งซีนไล่ล่าแล้วก็หลบหนีบนเกาะทีเมสคิรา หรือว่าจะเป็นฉากสงครามที่บอกเล่าเกี่ยวกับตำนานเทพเจ้ากรีกที่มันมีส่วนเกี่ยวข้องด้วย ยาวไปจนถึงบทสรุปการต่อสู้ของเรื่องราวทั้งหมด เอาล่ะต่อไปมาพูดถึงจุดที่เป็นข้อสังเกตกันบ้างนะครับ เรื่องแรกก็คือสัดส่วนภาพ สี่ต่อสาม ที่ทางแซกอยากให้เป็นแบบนั้น ส่วนตัวผมก็ไม่ได้ติดอะไรนะครับ แต่คิดว่าคุณผู้ชมอาจจะต้องปรับตัวในการดูนิดนึง เนื่องจากเราจะชินกับ สิบหกต่อเก้า หรือว่า ยี่สิบเอ็ดต่อเก้า ที่เป็น wide screen มานานแล้วนั่นเอง เรื่องที่สองก็คือความยาวที่บางทีอาจจะดูไม่จบในคราวเดียว คือการดูแบบแบ่งตอนผมมองว่าอาจจะทำให้อรรถรสมาแบบไม่เต็มที่ก็ได้ ถ้าให้เชียร์ก็แนะนำดูแบบรวดเดียวจบจะดีที่สุดนะครับ ซึ่งถ้าคุณผู้ชมดูแล้วรู้สึกเกรงว่าจะปวดหัวปวดตาหรือเปล่าก็ต้องนึกถึง Ophtus นะครับ แว่นถนอมสายตาจากการใช้งานคอมพิวเตอร์และจอทีวี ด้วยคุณสมบัติตัดแสงสีฟ้าที่ทำให้ใส่สบาย อีกทั้ง Ophtus มีขาแว่นที่บางและเบา แต่ก็ทนทานตกไม่แตกทำให้งอไม่หัก คุณผู้ชมที่สนใจก็สามารถเข้าไปสอบถามข้อมูลได้ที่ facebook dot com slash ophtus โดยถ้าใช้ Code เดอะมูฟ จะได้รับส่วนลดอีกหนึ่งร้อยบาทอีกด้วยนะครับ เอาละครับ และข้อสังเกตข้อที่สามก็คือ Zack Snyder Justice League เป็นหนังภาคต่อ ฉะนั้นคุณผู้ชมที่ซีเรียสเกี่ยวกับเนื้อเรื่องและอยากเข้าใจความเป็นไปทั้งหมด ก็คงจะต้องมีพื้นฐานของหนังภาคก่อนๆมาบ้างนั่นเอง ข้อสังเกตข้อที่สี่ก็คือแบทแมนครับ คือผมมองว่าแบทแมนดูเป็นคนที่ทุกคนต้องช่วยปกป้อง เนื่องจากเขาเป็นมนุษย์ธรรมดาที่เปราะบางกว่าสมาชิกทีมคนอื่นๆที่โคตรพลังกันทุกคน แต่ผมไม่ได้บอกว่าเขาไม่เก่งนะ ทว่าพอมาเจอสเกลของหนังที่รวมฮีโร่ มันเลยทำให้เขาดูจะทรงพลังน้อยที่สุดนั่นเอง แต่ว่าจะทำไงได้นะครับ เพราะเฮียบรูซแกก็บอกเองว่าพลัง superpower ของแกก็คือกูรวยอ่ะ กูมีดาวเทียมตั้งหกดวงเลยนะเออ สู้ปะล่ะ นั่นแหละครับโดยสรุปแล้ว Zack Snyder Justice League เหมาะกับใคร ผมคิดว่าภาพยนตร์เรื่องนี้เหมาะกับคุณผู้ชมที่เป็นแฟนซูเปอร์ฮีโร่นะครับ คือไม่จำเป็นว่าจะเป็นสายมาเวลหรือว่า ดี ซี ก็จะดูได้สนุกแน่นอน แต่ว่าอาจจะต้องเผื่อเวลาเอาไว้หน่อยถ้าจะดูแบบรวดเดียวจบ คิดง่ายๆว่าถ้าเริ่มดูสองทุ่มหนังจะไปจบตอนเที่ยงคืนเลยนะ ฉะนั้นถ้าไม่ไหวจริงๆก็อาจจะแบ่งดูเป็นตอนๆก็ได้ครับ แต่เชื่อผมเถอะครับว่ามันทำใจยากนะที่จะไม่ดูต่อ เนื่องจากตัวเนื้อเรื่องมันน่าติดตามจริงๆ ยิ่งคนที่ไม่เคยดูหรือว่าดูแล้วจำเนื้อเรื่องไม่ได้เลยแบบผมจะมันมากๆ และผมรับประกันเลยว่าเมื่อดูจบคุณผู้ชมจะรู้สึกถึงความอิ่มและก็สะใจปนเปกันแบบบอกไม่ถูก เหมือนกับการที่เราไปกินร้านอาหารร้านดังแล้วเขาจัดเมนูเทพๆวัตถุดิบชั้นดีมาเสิร์ฟให้แบบไม่กักเลย และนี่ก็คือความคิดเห็นของ The Moof เกี่ยวกับภาพยนตร์เรื่องนี้ครับ คุณผู้ชมล่ะครับคิดเห็นกับ Zack Snyder Justice League ยังไงบ้าง และถ้ามีหนังฮีโร่คนต่อไปของ ดี ซี คุณผู้ชมอยากดูเรื่องราวของใครมากที่สุดคอมเมนต์มานะ สำหรับวิดีโอนี้ผมลาไปก่อนครับ แล้วพบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ